ສະບາຍດີທຸกคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็จิมาใส่กับดักหนูอีกเนาะ นี่เฮาจิมาใส่กับดักหนูตามแคมทุ่งนานี่เนาะ นี่ เฮาจิใส่นี่หลังหนึงเนาะ เหยื่อที่เฮาจิใส่มื้อนี้ก็คือนี่ นี่ก็คือข้าวเหนียวเนาะ นี่ข้าวเหนียวแล้วก็เอาห้ำ ห้ำอ่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่เดี๋ยว แบบนี้เนาะ เราจะปั้นเป็นก้อนแบบนี้ละ เราปั้นเป็นก้อนแบบนี้แล้วเรามาคนใส่ห้ำนี่ แบบนี้เนาะ เราก็จะใส่กับนี่ นี่เนาะ แล้วหลังจากที่เราใส่กับแล้วแล้วเราก็เอาห้ำเนาะ เอาห้ำตัวนี้บานใส่ บานใส่แนวนี้เนาะ แบบนี้ถือว่าแล้วเนาะ ດຽວເຮົາຊິໃສ່ກັບຢູ່ນີ້ໄດ້ເນາະ เบิ่งอันนั้น เบิ่งหนูขอดกินหมากมันอยู่นี่ มันมีกกหมากมันอยู่นี่นี่ หากมันต้นอยู่นี่ หนูมันจะขอดกินอยู่ใน นี่ดิ ตัวนี้มันหากินเมื่อคืนนี่เนาะ มันหากะขอดกินเมื่อคืน เดี๋ยวเราจะเซออยู่นี่สองลางเนาะ นี่เนาะ เฮาเซอสองลางอยู่นี่ เสื้อนี้ลางหนึงแล้วก็เสื้อ เนินลางหนึงเนาะ เพราะว่าวันนี้มันมี หอยหนูขอดกินมักมันมือมือก็เลยเสื้อสองลางคือคือเดียวเนาะ ควยหนูเนาะ ควยหนูมันให้กระขอด ยังใหม่ๆอยู่ เดี๋ยว <coughs> เห็นบ่ หูมัน มันหากระขอดเนาะ ควยยังใหม่ๆอยู่ เดี๋ยวเราจะใส่ปากหูมันหลังหนึ่งเนาะ นี่เขาก็เสื้อแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะซอกเสื้ออีกเนาะ กับยังประมาณ สี่ห้าลางอีกสี่ห้าลางเขาก็จะเสื้อแล้วหมดเนาะ ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໃສ່ກັບດັກໝົດແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ຫົກໂມງແລ້ວ ດຽວເຮົາຈະກັບບ້ານ ແລ້ວພົບກັນມື້ອື່ນຕອນເຊົ້າເນາະ ມື້ອື່ນຕອນເຊົ້າແລ້ວເຮົາມາລຸ້ນນຳກັນວ່າຈິໄດ້ບໍ່. ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າເນາະ ຕອນນີ້ກໍປະມານເຈັດໂມງເຊົ້າເນາະ ອາກາດໜາວໆ ດຽວນີ້ກໍສິບເອັດອົງສາ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງກັບດັກເຮົາວ່າຈິໄດ້ບໍ່ ທີ່ໃສ່ໄວ້ເມື່ອວານນີ້ ຖ້າເບິ່ງໄປນຳກັນເນາະວ່າຈິໄດ້ບໍ່. ໄດ້ແລ້ວເນາະ ໜູນ້ອຍ ຕົວນ້ອຍໆ ຕົວນ້ອຍໆກໍຖືກກັບໜູນ້ອຍມາກິນ. ນີ້ເນາະ ໄດ້ໜູນານ້ອຍເນາະ ຕົວນີ້. ໝົດ ໝົດກັດມັນ. ໄປເບິ່ງລາງຕໍ່ໄປອີກເນາະ ເຮົາໃສ່ໃກ້ກັນນີ້. ເບິ່ງງົວເຕັມທົ່ງນາເນາະ ງົວກິນຫຍ້າ. ກັບລັດລະເລີຍ ບໍ່ໄດ້ມັນ ກັບລັນແຕ່ບໍ່ໄດ້. ອືມ ເສຍດາຍເນາະ. ລັນລ່າບໍ່ໄດ້.
ເອົ້າ ລາງນີ້ກະລັ່ນອີກແລ້ວ ອ້າ ມັນຄືເປັນແນວນີ້ວະ ລັ່ນແຕ່ບໍ່ໄດ້ເນາະ ອີເປັນແນວນີ້ ລາງນີ້ທີ່ເຮົາເອົາອັນ ເຮົາເອົາແກບຫ້ອຍໄວ້ເນາະ มันมาอินสะหมดเลย ຄືບໍ່ໄດ້ ນີ້ ເຫັນຮອຍມັນກັດເຂົ້ານີ້ ໃສ່ນີ້ອີກລາງໜຶ່ງ ເບິ່ງລາງນີ້ອີໄດ້ບໍ່ ໂອ້ ລາງນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ແຕ່ໄດ້ໜູນ້ອຍອີກລະ ບັດໄດ້ແລ້ວໄດ້ຕົວນ້ອຍໆແໝ ໂອ້ ຕົວນີ້ກໍໝົດ ໝົດຊອຍ ໝົດກັດມັນເນາະ ນີ້ ໝົດເຕັມເລີຍ ກັບເຮົາເຊີແຖວນີ້ສີ່ລາງເນາະ ມາຢາມໄດ້ສອງໂຕລະ ອີກສອງລາງຫັ້ນຫຼືວ່າ ลั่นລະບໍ່ເຫັນຖືກ ຫຼືວ່າມັນຫຼຸດ ບັດໃດໄດ້ແຕ່ຕົວນ້ອຍເນາະ ສອງໂຕລະ ມີແຕ່ຕົວນ້ອຍໆ ໜູໜ້ານ້ອຍແບບນີ້ ແຖມໝົດກັດໝົດ ນີ້ເນາະ ທີ່ເຮົາໃສ່ຢູ່ໃນນີ້ສີ່ລາງ ລອງໄປເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ບໍ່ ບ່ອນນີ້ເນາະ ບ່ອນທີ່ວ່າ ປ້າ ນົກ ນົກຫຼາຍຂະໜາດຢູ່ນີ້ ຢູ່ນີ້ບ່ອນວ່າໜູຂອດກິນໝາກມັນ ໜູຂອດກິນມັນຕົ້ນຢູ່ຫັ້ນເນາະ ທີ່ເຮົາໃສ່ເມື່ອວານນີ້ ເຮົາໃສ່ມີຫຼັງໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ ອືມ ກັບໄປທາງເດີມລະ ອ້າວ ກັບฝูงไปทางเดิมละ เอ้า บ่เห็น บ่เห็นกลับ เห็นละ โอ้ย จังเงินสาด หลังนึงแล้วเนาะที่ที่ใส่อยู่นี่บ่ได้ นี่อีกสามหลัง สิได้พอโตบ่ฮู้ หลังนี้ก็บ่ได้เนาะ เห็นห้อยหนูขอดอยู่นี่ เห็นห้อยหนู นี่เห็นห้อยหนูกินอันห้ำอยู่ เฮ็ดห้ำสะไปเนาะ แต่ว่ามันบ่กินข้าวที่เราใส่ บ่ได้เนาะ อีก อีกสองหลัง หลังหนึ่งที่เราใส่บอนมันขอดมักมัน อืม ขนาดบอนมันขอดกินมักมันเดี๋ยวนี้ ยังว่าบ่ได้เนาะ คิดว่าวันนี้จิได้ได้ บ่ได้ซ้ำ หนูมัน ยามสามลางแล้วเนาะบ่ได้ เดี๋ยวมาเบิ่งลางที่สี่ ลางที่สี่เราใส่อยู่ใน เอาอีกแล้ว กลับลันอีกแล้ว มันคือบ่ได้วะ โอ้ย ห้อยหนูกินห้ำนี่จนหมด หนูกินจนหมด มันคือบ่ได้วะ กลับลันล่าอีกละ ເຮົາໃສ່ແຄມຫ້ອງເມືອງນີ້ອີກຫຼັງໜຶ່ງ ກັບລານສາມຫຼັງບໍ່ໄດ້ໂຕ ເບິ່ງຖ້າເບິ່ງຫຼັງນີ້ ເອົ້າ ກັບລັນອີກແລ້ວ ໂອ້ ເພາະວ່າເມື່ອຄືນເຮົາບໍ່ໄດ້ມາເນາະ ນີ້ ລັນອີກແລ້ວ ນີ້ຮອຍເຂົາເຮົາທີ່ໃສ່ກັບຫັ້ນຈົນວ່າທີ່ໝົດເນາະ ນີ້ โอ้ หลังนี้มันรูด เห็นหางมันพร้อม หางมันติดอยู่นี่ ทึก ทึกหางมันบ่อยู่เนาะ แม่ อืม ได้แต่หาง มันบ่อยู่ สี่หลังแล้วเนาะ บ่ได้ กลับลั่นละบ่ได้โต เบิ่งงัวตามทุ่งนา วันนี้วะบ่อนกับดักที่เฮาซื้อ โอ้ ได้แท้ ยังแห้งอยู่เนาะ ถือกระเดิมมันนี่ บ้านเฮาซื้อ เห็นเลือดมันเพราะ อืม ถึกขามัน ยังบ่ตายเนาะ เฮ้ยเฮ้ย ถึกขามันบ่ตาย ถ้าถึกหางมันหลุดละ อันนี้ถึกขามันมันระบุหลุดเนาะ ດຽວຂ້າມັນກ່ອນເນາະ. ນີ້ເນາະ ຂ້າມັນແລ້ວເນາະ. ນີ້ບ່ອນທີ່ເຮົາເຊີຫັ້ນເນາະ. ນີ້ ໂອ້ ບ່ອນນີ້ບ່ອນເມື່ອວານນີ້ເຮົາວ່າຊິເຊີ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເຊີ ຄິດວ່າມັນບໍ່ຢູ່ແລ້ວ. ອືມ ຮອຍໜູພຸກແລ້ວບັດນີ້ ຮອຍໜູພຸກຄອດມືໆເນາະ ຄອດເມື່ອຄືນນີ້. ເມື່ອວານນີ້ຄອດວ່າຊິເຊີຢູ່ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເຊີ ຄິດວ່າມັນບໍ່ຢູ່ແລ້ວເນາະ ເຫັນຮູມັນຕັນໆ. ມື້ນີ້ວ່າເຫັນມັນຄອດແໝ ຄອດມືໆເລີຍນີ້. ຕອນແລງເຮົາຊິມາເຊີອີກເນາະ ເຊີເອົາໜູພຸກໂຕນີ້. ຫຼືວ່າມື້ແລງເຮົາຊິມາຍິງເອົາເນາະ ເຮົາບໍ່ເຊີເຮົາຊິມາຍິງເອົາເນາະ ເອົາປືນມາຈອບຍິງເອົາ. ມາເບິ່ງຫຼັງນີ້ເນາະ ວ່າຊິໄດ້ບໍ່. ທີ່ເຮົາໃສ່ຢູ່ໃນປ່ານີ້ເນາະ. ອໍ ລືມບ່ອນເຊີ ເຊີຢູ່ບ່ອນໃດ ເອີ ເຫັນແລ້ວເນາະ ເຊີຢູ່ພີ້. ໂອ້ ໄດ້ແທ້ເນາະ. ໂອ້ ຕົວໃຫຍ່ຕົວນີ້. ນີ້ເນາະ ທີ່ເຮົາໃສ່ປາກຮູມັນເມື່ອວານນີ້. ຕົວເຍີຕົວນີ້. ນີ້ເນາະ ໜູນາເນາະ ຕົວເຍີຕົວນີ້.
ມາລຸ້ນເບິ່ງຫຼັງນີ້ເນາະວ່າຊິໄດ້ບໍ່ ເຮົາໃສ່ໃນພຸ່ມຕົວນີ້ ນີ້ເນາະ ກັບບໍ່ໄດ້ ກັບເຮົາຍັງເຫຼືອລາງສຸດທ້າຍແລ້ວເນາະ ຍັງແຕ່ລາງດຽວເນາະ ມາເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ບໍ່ ນີ້ເຮົາໃສ່ຢູ່ແຈຕົວນັ້ນເນາະ ລາງສຸດท้າຍແລ້ວ ຕາເວັນຂຶ້ນແລ້ວເນາະ ເບິ່ງງົວນ້ອຍ ດຽວเราไปเบิ่งว่าสิได้บ่ ลางสุดท้ายแล้ว ກັບລັ່ນຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໂຕມັນສາມສີ່ລາງພຸ້ນເນາະ ເສຍດາຍ ຖ້າໄດ້ໂຕໝົດນີ້ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ ດຽວเรามาเบิ่งລາງສຸດທ້າຍບັດນີ້ ເອີ ບໍ່ແມ່ນລາງສຸດທ້າຍ ເຫຼືອສອງລາງ ລືມ ເຫຼືອລາງຢູ່ນີ້ກັບລາງຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນເນາະ ເຫຼືອສອງລາງ <laughs> ຄິດວ່າລາງສຸດທ້າຍແລ້ວ ມາເບິ່ງເນາະ ສອງລາງສຸດທ້າຍຊິໄດ້ບໍ່ ລາງນີ້ ລາງນີ້ຕົວໜູມາ ໜູມາຂອດເນາະ ໜູມາອິນຈົນສະໝົດແກບ ຫ້ຳທີ່ເຮົາໃສ່ນີ້ເນາະ ເບິ່ງໜູມັນມາຂອດມາອິນ ມັນມາກິນໝົດເລີຍ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ກິນອັນຂ້າວໜຽວທີ່ເຮົາຊື້ນີ້ ມັນລະບໍ່ລັ່ນເນາະ ດຽວเราไปเบิ่งรางสุดท้ายแท้แล้ววันนี้เนาะ ບໍ່ໄດ້ເນາະ ບໍ່ລັ່ນ ບໍ່ມີຕົວໜູມາກິນຊະ. ໂອເຄເນາະ ດຽວນີ້ເຮົາກໍຢາມກັບດັກໝົດລະ ສອງຫຼັງສຸດທ້າຍກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ. ດຽວນີ້ເຮົາກໍຊິເມືອແລ້ວເນາະ ໄດ້ໜູສີ່ໂຕ.